สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็ วันที่ 17 กุมภานะครับ <coughs> เมื่อวานใครถูกหวยบ้างเอ่ย <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาทำหมูกรอบนะครับผม นะครับหมูกรอบทำง่ายๆนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับผมไป ขั้นที่หนึ่งนะครับ เราก็ต้มหมูนะครับผมเนี่ยครับต้มหมูให้สุกให้เรียบร้อยนะฮะก็ นำขึ้นจากน้ำเลยครับนี่ครับขั้นที่หนึ่งก็ ต้มหมูให้สุกดีเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ทำการเอาส้อมนะฮะ มาจิ้มที่หนังของเขานะครับผมเพื่อให้ เกิดรูพุนนะครับ เพื่อทำให้หมูของเรานะครับ เวลาทอดนะครับทำให้กรอบฟูนะครับผม จิ้มไปทั่วเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใช้น้ำส้มสายชูนะครับผม การแช่น้ำส้มสายชูนะฮะเพื่อให้หนังของเขาเนี่ย เวลาทอดนะจะได้ฟูกรอบมากขึ้นนะฮะเนี่ยครับ หั่นหนังของเรานะครับ นี่ จุ่มกับน้ำส้มสายชูไปเลยนะฮะ แช่ไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับผม เมื่อครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เราก็ทำการยกขึ้นนะครับ แล้วก็ นำไปใส่ภาชนะไว้นะครับ ให้แห้งนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็นำเกลือมาทานะครับผม เกลือมาทานะครับผม ก่อนที่เราจะทำการทอดนะครับ อันนี้นะครับผมเราก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ก็ รอน้ำมันให้ร้อนนะครับผม ย้ำนะครับรอน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอาหมูลงไปนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็จะเอาด้านหนังของเขาลงก่อนนะครับผม ตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับผม นี่ ครับ จากนั้นก็ รอไปนะครับผม จากนั้นเราก็จะพลิกด้านซ้ายด้านขวานะครับ ทอดให้เหลืองๆก่อนนะครับผม ทอดให้เหลืองนะครับผมด้านซ้ายด้านขวานะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะพลิกด้านซ้ายด้านขวานะครับก็สังเกตดูนะครับให้เขาเหลืองดีเลยนะฮะ ให้เขาได้สุกถึงทั่วกันดีเลยนะฮะ นี่ครับ สีก็กำลังสวยแล้วครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมีตัวช่วยนะครับวันนี้ในการจับกล้องนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ทั้ง GoPro ก็ได้นะครับหรือเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้นะฮะเนี่ยถ้าเป็น GoPro ก็จะเป็นที่มีที่ยึดด้านบนนี่นะครับ นี่ดีเลยนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหา ตัวช่วยในการถ่ายคลิปต่างๆนะครับผมว่าตัวนี้เหมาะมากครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูหมูกันต่อเลยครับผม นี่นะครับเมื่อเราทอดเหลืองดีแล้วนะฮะ เราก็ทำการ ปิดแก๊สนะครับผม ปิดแก๊สให้ เขาได้เย็นสักครู่นะครับผม เนี่ยทอดให้เหลืองดีเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ปิดแก๊สเลยครับ โอเค เราก็ปิดแก๊สเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวรอ พักให้หมูเย็นนะครับ1ชั่วโมงนะฮะแล้วก็จะทอดไฟร้อนนะครับเพื่อให้หนังฟูกรอบนะครับผม รอติดตามชมนะครับนี่ครับก็ ที่จับกล้องนะครับใส่ทั้ง GoPro หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ นี่ รอติดตามชมครับ นี่ครับผมเราก็จะพักหมูให้เย็นเลยนะฮะ1ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาทอดไฟแรงเลยนะครับผมเพื่อให้หนังของเรา ฟูกรอบนั่นเองครับผม ก็เป็นไฟแรงนะครับเพื่อให้น้ำมันเราร้อนนะครับผมเพื่อเป็นไฟแรงนะครับก็น้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะสังเกตก็คือจะมีควันขึ้นนิดหน่อยนะฮะจากนั้นเราก็เอาหมูลงไปได้เลยนะครับผม นี่ครับ เราจะเอาด้านหนังลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เขา ฟูกรอบนะครับผม ด้านหนังลงไปเลยนะครับ เน้นเป็นด้านหนังอย่างเดียวนะครับผม เป็นไฟแรงนะ เดี๋ยวหนังเขาก็จะฟูกรอบดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ โอเคนะครับหนังก็สวยเลยนะฮะเนี่ยฮะผม โอ้โห ก็จะสวยอย่างนี้เลยนะครับผมหนังเราก็จะได้หนังกรอบแบบนี้นะครับผม นี่นะครับก็ จะได้หมูกรอบๆอย่างนี้เลยนะมาหั่นดูด้านในกันเลยครับผม ข้างในก็ยังจะคงความฉ่ำอย่างนี้อยู่นะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับผม ว้าว ไปนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมาพิสูจน์ความกรอบกันเลยนะฮะ กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับผม สุดยอดครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม หมูกรอบ สุดยอดครับ กรอบนอกนุ่มใน พี่ๆท่านไหนก็สนใจก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผม สูตรนี้กรอบแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องโก้บ้านนอกครับผม